สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเนาะค่ะ จ้ามื้อนี้มาพ้อกับลำไยอีกเช่นเคยค่ะทุกคน มื้อนี้นะคะลำไยพามาชมทุ่งไร่ทุ่งนาคือเก่าค่ะทุกคน มาชมค่ะมาชมว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> มาชมนะคะ ทุ่งนานะคะ ทุกคนนี่ข้าวกำลังมานค่ะทุกคน อันนี้จะเป็นข้าวดอนะคะ นี่ค่ะ ลำไยก็เลยว่าสิมาถางหญ้าคันไถนาค่ะทุกคนนี่ หญ้าเพิ่นเริ่มสูงแล้วเนาะค่ะนี่ อืม อีกสองเดือนนะคะ อีกเดือนสองเดือนก็ได้เกี่ยวแล้วค่ะทุกคนเห็นบ่คะนี่ เพิ่นกำลังมานแล้วนะคะ นี่ เห็นบ่คะเพิ่นกำลังสิเป็นแบบ อันนี้ออกมานะคะ ทุกคนเป็นห่วง เป็นห่วงเขาออกนะคะนี่ เขากำลังมาน นี่ค่ะ บางอันเพิ่นก็เป็นห่วงออกมาแล้วนะคะนี่ อืม นี่ค่ะ บรรยากาศมาให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันเนาะค่ะ นี่ค่ะ บางอันก็ล่ม นี่ค่ะมองนี้ล่ม เริ่มจะล่มแล้วเด้บัดนี้ค่ะทุกคน บัดนี้คันแค่แห้งเขาออกห่วงนี่เขาล่มนี่ก็ยากแล้วเนาะค่ะเนาะอืม นี่ค่ะ สิมาถางอันคันไถนาเนาะค่ะทุกคนถางจักบาทสองบาทเนาะค่ะ <laughs> เออก่อนสิไปหยอดน้ำกรดเนาะค่ะมื้อพอดีมื้อนี้อั่น มาหยอดน้ำกรดค่ะทุกคน นี่เถียงนา อืมมาหยอดน้ำกรดแต่ว่าบ่ทันได้ได้ได้เวลาค่ะ ก็เลย ออกมาส่องเบิ่งนาก่อนนะคะแล้วค่อยสิไปหยอดน้ำกรดให้เทิงนะคะทุกคน อืม แดดออกดีอยู่ดอกค่ะบ่เป็นตาตกของน้ำฝนก็ได้ <laughs> อืม ช่วงนี้อั่นแข่งกับฝนเนาะค่ะกรีดยางจักหน่อยก็หน้าหนาวก็สบายแล้วค่ะ อืม บางอันอันขนาดได้เพิ่นงามนะเพิ่นสิเริ่ม เริ่มลงไหมคะทุกคนเขาเริ่มลง นี่ค่ะ บรรยากาศดีดีทุกคน ตอนเช้าๆ นี่ล่ะสิถามมึงสิเอามีดถางจักหน่อยพอได้ย่างไปได้ค่ะทุกคน บรรยากาศดีๆ แดด แดดยังบ่ออกค่ะทุกคนเป็นครึมๆจักหน่อย แต่ว่าอั่น คือสิบ่มีฝนดอกค่ะ โอเคเนาะค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะลำไยก็นำมาฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะลำไยขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมติดตามเป็นกำลังใจให้กับลำไยค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย